ครีมว่างหางจนละเข้มาลูกใส่ล่างหน้า
นั่นอยู่มุกดา
เดมอน
อาบน้ำไข่เปื่อย
เออ
ในกระเตาะหันท่าแม่
เงื่อย
เอาแม่
ล่างเลย
เงื่อยเงื่อยอ่ะ
บ้านหางจระเข้ฮะ
อืม
บ่บ่บ่
เย็นเย็น
ฮึฮึฮึวันหางจระเข้บ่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 ใช่บ่ถูกเลยปืนขึ้นไปตุ๊บไปตุ๊บไปตุ๊บเลย
มันแต้งจ้ะ
อืม
คอย
ฐาน
มันเป็น
ก็บ่ถือว่านหางจระเข้
ฐานมาแปะแปะแปะ
บ่ถูก
ก็มาทาแล้วซิวขึ้น
มักแตงกัวน้ำมักแตงกัวฮะ
อืม
บ่ได้ซิ้วขึ้นธรรมดาคันหนังหนาเลยแหละคัน
คันหนังหนา
คันหยิบหยิบหยิบเลย
คันเดี๋ยวเอาคันหนังหนา
เออ เกาจนว่าเป็นปืน
อืมเอาให้เพิ่นหนังหนาพร้อมได้คันหนังหนา
คันหนังหนา
เห็นแล้วบ่หนังหนาเพิ่นน่ะ
อืมเขาเห็น เขาเห็นหนังหนากูเขาก็อยากเบิ่งแล้วอุตส่าห์ลี่ <laughs> อันยังบอกเลยว่าอีถ้าอีนี่อยู่ช่องมันยายหมอนกูบ่เบิ่งแล้วกัน <laughs> ที่แรกอยากเบิ่งว่าตายเอากูว่าเบิ่งอยากเบิ่งว่ามันนี่กูจะได้ด่ายังมันดีกูเข้าช่องได้เออใช่ไหม
เขากินฮอดเจ้าแล้วนะ เดี๋ยวว่าว่าเขานั่นจะเขากินฮอด เขาบอกหยอก
ไม่ดูแล้วอีก
เดี๋ยวว่าว่าเขานั่นจะเขากินฮอด เขาบอกหยอก
ไม่ดูแล้วอีกหน่อยเดี๋ยวก็ไม่ดูช่องยายหมอนแล้วนะ
ฮะเจ้าดอกจึงหยอกเจ้าเล่น
ถ้ามีอีนี่อยู่ใน
เขาว่า
ในอันนั้นว่าสันโอ้ยสู้หูจักยายหมอนสู้หูจักคนถูกทีบกันย้อนช่องกูนี่ละวะจะเป็นลืมบุญคุณกูให้เนาะนะเด้
อืม นั่นแหละ
คนคนลืมบุญคุณนี่ฮะ
อืม
แม่นบ่หูจักคนต่างๆ ในรอบนี่กันย้อนไปจากช่องกูนี่ละวะ
ฮู้กัน
ญาติพี่น้องกูนั่น
แม่นละฮู้แม่มอดก็ฮู้กัน
มันมาจากกูนี่ละวะยูทูบเบอร์นั่น เออยูทูบกันแสนแสะชูเว่าให้กูน่ะ
แสนแสน
อยากได้สิตายยังมีปัญญาได้นั่นเออมันกูว่าหล่อนไร
แค่ไหน อิ่มแล้ว
อิ่มเหมือนกันแล้วของกันหน่อยหนึ่ง
สองหน่วยไปกิน
อืม
เบิดเนาะพี่น้องตัวนั้นน่ะสงสัยตัวเกรงใจข่อยว่า
เราเจ๊งจะอิ่มแล้วสองหน่วยแหละ
กินไหม
ตลาดเลยปะ
กูปิดคอมเมนต์ก่อน
ขึ้นไปแล้วนะอืม
โมงครึ่งหาโมง
เอาหลอดตลาดเลยปะ
กูปิดคอมเมนต์ก่อน
ขึ้นไปแล้วนะอืมไงมันแสดงความอันนั้น
สิ้นหมูตลาดโลนหมูซ้ำสั้นนั้นซ้ำกันหมูซ้ำสั้นนั้นซ้ำกันกับซิโน่น่ะ
ตัดประมือ
แสนสิบ
เขาสิซื้อจะไม่ให้กินบอก
โลละแสนเนาะ
ซื้อพักมาลวกนั่นนั่นบอก
บ่โลเก้าสิบสามสั้น
กินนี่บ่เข่านะทามเนี่ยทามก่อนเนาะ
บ่แล้วบ่กินได้กินแต่น้ำคันเลี้ยงก็ได้
อยู่ตลาดใหญ่
กินพักบอก
อืมบ่กิน
อ้าวอีอันนี้ตัวนั่นนี่
อยากกินน้ำมันนะ
เลี้ยงแก้วสิบเก้าพันกูเลี้ยงกูถือเลขเมื่อคืนนี่ถือสามพันกีบ
เหลือเงินอยู่อ่ะ
เหลือแสนสาวยังวะ
อ๋อยังดีอยู่เนาะเหลือแสนสาวเนาะเหลือหลายเด้อฮะ
เออ
เอาเลย
ถือหกพันเน่บนล่าง
แค่จะซื้อเลขจังเนาะมื้อแรงนี่เนาะ
เอาเลขสิงกระซื้อกระซื้อเลขสิงก็บอกแล้วท้ายห้า
มาบ่ไทยฮะ
เก้าห้าหกห้าอย่าลืม
สิไล่มันก่อน
อืม
สิคำนวณเลย
ทิ้งเทือได้ล่ะล่ะแก่ไปแบบ
เอา
มันเข้าย่านเข้าย่านก็ไม่จะทิ้งก็ไม่จะทิ้งกับเทือแล้วเขาย่าน
น้องไผ่มันคืออยากไปแฮงนะ
สิงเสือหน้า
เอาลูกสลาก็อยากไปกะ
สินอน
ไปซา
แม่จะมาเล่นน้ำป้า
ไปโลด
นั่งเล่นน้ำมัน
มือแรงน่ะมึงจะมา
มันหลีมันนี่อย่างเงี้ยเหรอ
มันก็นั่งเล่น
ฮะ
เออแม่จะมาเล่น
เนาะ แต่มันเมื่อยยังมันอยากนั่ง
ซูเซล
หรือมึงไปจากเมืองมึงอยากไปตลาดหิวคลองน้ำป้ามึงไปไหม
กูพูดอยู่นี่กูไปยืมเงินมานี่แสนบาท
ป้ามึงหันอะไรถ้าได้นี่
อืม
คุณในกระเป๋าคุณนี่
อืมมันไปยืมเงินมาน่ะ
เงินเป็นแสนหนึ่งในกระเป๋า
เงินกูเป็นกระ
มึงที่ไปนะกูบอกมึงอ่ะ
มันมาได้ลูกแท้
มึงเชื่อกูนี่
เงินนี่เขา
เอามาโซ่โดเงินแสนน่ะเอาไปละแสน
น่ะใส่
นี่
เงินบ่
ใส่แสนน่ะ
นี่มัน
ขี้ หูขี้
นี่ก็แสนละวะนี่แสนหนึ่งละวะเนี่ย
แสนเลยว่ะ
แสนกีบ
แสนละวะเนี่ยอ่ะ
แสนสาหัส
เขายังเออเขายังไม่ได้บอกว่าแสนอย่างเขาบอกเป็นแสนเนาะ
ได้กินหลายบาทสองแสน
ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็เว้าหลายเนาะเว้าน้ำพดขี้โม่นี่
สามร้อย ยืมมาได้สองแสนสองแสน
อุ้ยเว้าหลายมันขี้โม่กว่านี้นี่
อืมแซ่บๆอ่ะเผ็ดเองอืมกินปิ้งเป็ดต่อมันป้าจะมึงน้องนุ่งเขาเห็ดให้กินถวายถึงที่พี่น้อง <laughs> น้องข่อย เขาก็กินอยู่วงหนึ่งคนละวง อืมนะสำหรับคลิปนี้ก็คงสิได้ลาเด้อพี่น้องเด้อไว้พอกันใหม่ ขอบคุณทุกเม่นทุกใจทุกกำลังใจจ้ะ อืมอุดมสมบูรณ์ ขนาดบ่มีสีแดดแล้วเนี่ยถ้ามีแดดก็สิทำได้เนาะพี่น้องให้น้ำหนักร้อยโลกูบ่จักเอามาให้อีกแล้วหัวมันอืม
เอาตาบอกว่า
บ่บ่บ่อืม
กินบ่ตาบอก
บ่กินนี่ได้กินอยู่นี่ได้ตัดก็ได้